สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อครับผม ผมนพภูผาครับ รายงานตัว คลิปนี้ <coughs> มาเชียร์มาซอยกัน เพลงใหม่จะออกเก้าโมงเช้านี่ครับ ระหว่างเพลง อ่า พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง อุ้ยเธอ อุ้ยเธอ ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดเชียร์เด้อครับผม ซอยกัน อีหลากับพ่อโจ ร้องเพลงนำกัน ร้องเพลงนำกันเสร็จแล้วก็เวลามื้อต่อไปก็สิขึ้นเต้น featuring กันสองคน เป็นตะม่วนเนาะครับเนาะ อืม จั่งใดก็ฝาก ซอยแชร์ซอยเชียร์ ซอย เป็นกำลังใจให้ อีหล่าน้อยเฮาเนาะครับเนาะ <coughs> เมื่อคืนบัตรละร้อย อายะ บัตรละร้อย อยู่หน้าแก่อยู่นครพนมเนาะ โอ้ย คน <coughs> ทั้งติดหนึ่งมาแรงทั้งหน้าฮ้าน ทั้ง ทั้งลูกทั้งพ่อ เปลี่ยนกันติดหนึ่งติดสอง สุดยอดครับ สุดยอด อืม เฮาก็อยู่นำสาวน้อยนี่แหละ ถึงยังบ่ได้ไปเบิ่งนะ ถึงยังบ่ได้ไปเบิ่ง ผมก็ยังเชียร์ยังสุสิ่งสุอย่างน่ะ คอยเชียร์คอยติดตามให้กำลังใจ ตลอดเวลา อืม บ่แม่นว่า เอ่อ บ่สนใจเดะ ผมน่ะสนใจ จริงๆน่ะผมอยู่ระยอง ผมว่างวดหน้าผมสิไปเบิ่ง ช่วงที่ผ่านมาเขาก็มาเรื่อยนั่นล่ะ เขาก็มาเรื่อย อยู่ในตัวเมือง แต่ว่าผมติดภาระเก็บ ติดงานติดหยังก็ไปบ่ได้เนาะ อืม อยากไป อยากไปอยู่ ซื้อตุ๊กตาจักโตหนึ่งก็ได้ ไปฝากอีหล่า อืม ซื้อตุ๊กตาจักโตหนึ่ง หาติ๊บหามาลัยไปฝากจักหน่อย เพราะเจ้าของก็บ่ค่อยมีเนาะ อืม ก็บ่เป็นหยัง ก็เอา ขอให้ได้ไปเบิ่งไปเชียร์ ไปให้กำลังใจจั่งซี้แหม อืม อยากเป็นแบบนั้น อืม <coughs> จักมื้อใดต้องรอเบิ่งตาราง ต้องรอเบิ่งตารางเพิ่น เพิ่นสิมาตอนใดเนาะ อืม เมื่อคืนอยู่นครพนม มื้อนี้ มื้อนี้ยัง ยังบ่ได้เบิ่งโปรแกรมเลย ตกไสน้อมื้อนี้ อืม <coughs> เดี๋ยวต้องเข้าไปเบิ่งโปรแกรมอยู่ไส ตึ๊ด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  อืม บ่เป็นหยัง เดี๋ยว เดี๋ยวก็ค่อยรอคลิปต่อไป อืม <coughs> เช้านี้ก็ต้องรอตามฮอยอีหล่าคือเก่า ตามฮอยตามเพิ่นไป อืม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันก็มีทั้งดีใจกับเสียใจ มันก็บ่ได้เลวร้ายอิหยัง อืม ในกรณีของ เอ่อ แต่ละเรื่องแต่ละราวที่เกิดขึ้น มันเป็นประเด็น นั่นก็คือความอิจฉาริษยา ความอิจฉาริษยาในตัวสาวน้อย ผมบ่ได้ออกชื่อไผนะ อืม ผมสิบอก ผมอาจจะบ่เก่งในเรื่องหมู่นี้ แต่ว่าผมก็สามารถที่มองได้ อืม เป็นหยังบ่ติดสิบคณะจั่งซี้ มัน มัน จริงๆมันเป็นไปบ่ได้นะ พ่อพ่อแม่แม่สังเกตเบิ่งเด้อ บ่ว่าสาวน้อยสิไปเล่นไสจั่งซี้ อะยะตลอดเวลา เต็มพื้นที่ตลอดเวลาหนึ่งนะ หนึ่งนี่นะ อืม แรงเชียร์พ่อพ่อแม่แม่ แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยเพิ่นมาหลายนะ นี่ข้อที่หนึ่ง สอง ระ ระดับโลกโซเชียลน่ะ ต้องยกให้โจยมนินทร์ อืม พ่อเพิ่นพาก่อ พ่อเพิ่นพาสร้างนะ อืม เนี่ย เฮ็ดเบิ่งอะ เบิ่งว่าดังยก ยกระดับหมอลำขึ้นมาได้สุดยอดขนาดไหน ผู้เฒ่าผู้แก่หลังจากที่บ่เคยเบิ่งหมอลำมาโดน ยังกลับมาเบิ่งเลย ยังกลับมาเบิ่งเลยนะ อืม ยังกลับมาเบิ่งเลย มัน มัน มันเป็นอิหยังที่สุดยอดอยู่แล้ว แต่อันเรื่องนั้นก็ปล่อยมันไป อืม ปล่อยมันไป เราบ่ได้ไปใส่ใจตรงนั้น เพิ่นบ่ใส่ใจอยู่แล้ว อืม ที่ติดเท่าใดเพิ่นก็บ่ได้อันนี้ อืม ข้อผิดพลาดมันอยู่หม้องใด ข้อผิดพลาดมันอาจสิอยู่นำไผคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนจัดแค่นั้นเองนะ <coughs> สอง มาลัยทิพย์จั่งซี้ มาลัยทิพย์ ผู้ใดที่ว่าเป็นมาลัยทิพย์น่ะไปเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งอยู่หลังร้านเด้อ แม่น้อยเนี่ย โอ้ย เฮ็ดซุมื้อเอาโลดนะ เฮ็ดซุมื้อเลย อืม บ่มีว่ามื้อใดสิบ่ได้เฮ็ดมาลัย บ่เชื่อไปเบิ่งใน ในรถน้องเด้อ หลังรถน้องน่ะ ส่วนที่คล้องคอไว้แล้วเขาเก็บ ส่วนที่คล้องคอไว้แล้วเก็บ เก็บใส่รถ เก็บใส่รถตลอดเวลา จนถึงมื้อใดกลับบ้านพักผ่อนจักมื้อหนึ่ง เอ่อ แม่น้อยพ่อเอกน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็สิพากันมาแกะมาลัย อืม ทั้งบ่าวอีสานแหน่ บ่าวโทนแหน่ นี่พากันซอยกันแกะ อืม อยู่นั่นแหละ อืม สาม พวกที่ค่อยอิจฉาริษยาน่ะ จริงๆนะ น่าจะ น่าจะหยุดได้แล้ว บ่ต้องไปอิจฉาริษยาเพิ่นดอก อืม เพิ่นพาเฮ็ด เพิ่นพาสร้าง เพิ่นทำมาหากิน อืม เราก็มีหน้าที่เบิ่ง หรือผู้ใดเป็นยูทูบเบอร์ ผู้ใดอยากได้สานฝัน อยากได้เตรียมพร้อมที่ อ่า สิเฮ็ดคอนเทนต์หยังก็ค่อยๆไปศึกษา ผมเนี่ยมีผู้ติดตามอยู่ ตอนนี้ผมต้องขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณเมื่อวานน่ะ มี มีเข้ามาติดตาม โอ้ ได้เกือบ สิบยี่สิบ คน ต้องขอบคุณพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี และผู้ติดตามนะครับผม ต้องขอบคุณหลายๆครับ ตอนนี้ผมได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แล้ว กะที่แรกว่ากะสิถอย กะสิถอยนั่นแหละ บาดนี้ เอ้า จักจะเฮ็ดจั่งใดก็เลยลองสู้เบิ่ง <coughs> อืม ก็ลองสู้เบิ่ง สู้ไปเรื่อยๆ เอาคลิปน้องมา อ่า สาธยายมาบรรยายนิดนึง แล้วก็เราก็เป็นผู้เว้าต่อ บ่ได้ให้มันต้องเต็มคลิปแบบเนี้ย ว่างๆว่าสิคุย ทักไปหาบ่าวอีสานอยู่ มื้อนั้นก็ขอเบอร์โทรบ่าวอีสานไว้แล้ว คุยกัน
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เพราะว่าเราก็ยังบ่เก่ง เราก็ยังบ่เก่ง อืม ต้องปรึกษาระดับอาจารย์เนี่ย อืม นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละครับ <coughs> ครับ จั่งใดก็ฝากแชร์ฝากกดติดตาม เพลงใหม่มื้อนี้ เก้าโมงเช้าครับ เก้าโมงเช้า ผมคนหนึ่งละสิเข้าไปซอยกดไลค์กดแชร์กดเชียร์ฝากติดตามตลอดนะครับผม ฝากนะเด้อครับผม นพภูผาครับผมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาดูมาแย่ง มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อผม ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ให้อยู่ดีมีสุขตลอดเวลาครับผม ผมนพภูผา สวัสดีครับ